สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเปิดดวงพยากรณ์ค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิด 12 ราศีประจำเดือนเมษายนไปรับชมกันเลยค่ะ ดวงชะตานะคะสำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนเมษายนค่ะ ในเรื่องการงานของคุณนะคะ ชาวราศีตุลนั้นจะต้องเด็ดเดี่ยวนะคะ จะต้องนะคะเรียกได้ว่าฟันโชะนะคะในเรื่องการงานของคุณ จะมาลังเลโลเลในเดือนเมษายนไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่การงานของคุณ หากคุณลังเลแล้วนะคะ คุณจะพลาดโอกาสสำคัญนะคะ ดังนั้นนะคะชาวราศีตุลท่านใดนะคะ ที่คิดที่จะลงทุนนะคะ ในเรื่องของธุรกิจต่างๆนะคะ เมื่อศึกษาข้อมูลดีอยู่แล้วนะคะ ต้องรีบฟันโชะนะคะรีบจัดการการลงทุนหรือการงานให้เกิดขึ้น และการงานของคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ และสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ โดนนะคะ ไฟแผดเผานะคะ เรียกได้ว่านะคะ การเงินของคุณนั้นจะหมดนะคะ ไปในเดือนเมษายนค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะนะคะ เกี่ยวข้องนะคะ กับการซื้อของชิ้นใหญ่อสังหาริมทรัพย์รถที่ดินนะคะ รวมถึงการลงทุนต่างๆ ดังนั้นชาวราศีตุลนะคะ จะต้องนะคะ มีความระมัดระวังนะคะ ในการใช้เงินในเดือนเมษายนด้วยนะคะเมื่อหมดไปแล้วนะคะ เราจะต้องมองหาถึงโอกาสนะคะ ในการเติมเต็มและนำกลับเข้ามานะคะ ต่อมาค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีตุลหากคุณเป็นคนโสดนะคะ อาจจะแนะนำเลยนะคะ ให้คุณนะคะลองนะคะไปนะคะ เข้าหาผู้ใหญ่ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะแนะนำคู่นะคะ ให้กับชาวราศีตุลในเดือนเมษายน และหากคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณนั้นนะคะ จะใช้สติปัญญามากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่ความรักนะคะ ที่เคยละหองละแหงนั้นจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในเดือนเมษายน และสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีตุลนั้นนะคะ ในเดือนเมษายนระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับแขนสักนิดหนึ่งหัวไหล่นะคะ ระวังสักนิดหนึ่งนะคะ หากคุณนะคะเป็นคนที่ยกของหนักนะคะ เป็นคนนะคะที่ นั่งนะคะอยู่หน้าคอมนานๆนะคะ ระวังอาการปวดต้นคอปวดแขนนะคะ ระวังอาการนิ้วล็อกนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องของการทำงานที่อยู่ในท่าเดิมมากเกินไปในเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ